Every sha la la la, every wow wow wow, still shine. Every ching ling ling, where the sun to say so fly ค่ะ ขอให้วันนี้มีความสุขเป็นวันๆนะคะจ้ะ
อยากได้เพลงไทยอีกเพลงได้ไหมคะ
เพลงไทยร้องไม่ได้แบบว่า แต่ว่าคุณแม่ไม่เคยสอนเพลงไทย
เยอรมันมาจากเยอรมัน
ไม่งั้นก็ร้องหมอลำไปเลยนะ
อ๋อ เออสากลตลอดเลยค่ะ
เพลง สากลนครค่ะ สากลนครตลอด สวัสดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย ทั้งคุณตาคุณยาย ที่เมตตาสงสารน้อง สาวหมอลำเอาเสียงก้อง เป็นทำนองนครแก่น ฝากแฟนๆทั่วหน้าจำไว้คู่สู่คน โอ้ยละนอ Thank you ค่ะ
Thank you.
โอเค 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 Thank you.